สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในบูธของ TRUE Okura นะครับ ปีนี้บริษัท TRUE Okura ได้นำบูธมาจัดแสดงนะครับ ในงาน Logistics Automation Expo สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยเราได้นำสินค้ามาแสดงหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดสายพานลำเลียงนะครับ Robot Palletizer นะครับ เอ จี วี สำหรับ Warehouse นะครับ รวมไปถึง Telescopic Conveyor นะครับซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวทางเราจะได้มีโอกาสพาทุกท่านนะครับ ไปรับชมภายในบูธของเรากันครับ และที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เป็นสายพานลำเลียงรุ่น Standard Model ของ TRUE Okura นะครับ เราได้นำสายพานลำเลียงที่โมเดลต่างชนิด นะครับ ต่างขนาดกันได้มารวมกันเป็นระบบนะครับ จำลองการเคลื่อนที่ของ Product นะครับ วนเป็นวงกลมจนครบรอบ หนึ่ง วงนะครับ ได้นำมาจัดแสดงให้ลูกค้าที่มาเยี่ยมชมบูธของเราได้รับชมกันครับ ครับ และนี่นะครับก็เป็น robot palletizer นะครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง Product ชิ้นสำคัญของ TRUE Okura นะครับ ในไทยเราขาย robot ไปแล้วมากกว่า ห้าสิบ ตัวนะครับ เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับ ซึ่งในสายงานที่เกี่ยวกับโลจิสติกนะครับ robot ของเราก็จะมีการทำงานร่วมกันกับ เอ จี วี นะครับ ซึ่งเป็นการ palletizer ท้ายไลน์ก่อนที่จะนำสินค้าไป storage หรือว่านำสินค้าออกส่งนอกโรงงานนั่นเองครับ และถ้าหากถามว่าสินค้าชิ้นไหนได้รับความนิยมสูงสุดในอุตสาหกรรมโลจิสติกนะครับ นั่นก็คือตัวนี้นะครับ Telescopic Conveyor ของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะถูกนำไปติดตั้งบริเวณแพลตฟอร์มนะครับ ที่ติดกับ รถบรรทุกนะครับ สินค้าตัวนี้ก็จะยืดเข้ายืดออกภายในตู้คอนเทนเนอร์ที่ติดกับรถบรรทุกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาด ยี่สิบ ฟุตเองก็ตาม สี่สิบ ฟุตเองก็ตามนะครับสำหรับนำ Product เข้าคอนเทนเนอร์หรือนำ Product ออกจากคอนเทนเนอร์นะครับ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ Telescopic Conveyor ตัวนี้เนี่ยได้รับความนิยมสูงสุดในอุตสาหกรรมโลจิสติกส์บ้านเราครับ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่สนใจในสินค้า Product ของ TRUE Okura นะครับ สามารถติดต่อโดยตรงที่เราได้เลยนะครับ ในบริษัท TRUE Okura ครับ